ความขี้ดื้อเด้อพี่น้องเอ้ย เบิ่งแน่จ้า ดื้อคักค่ะพี่น้อง ดื้อ <laughs> มีเบล มีเบล ทำไมดื้อจัง เรียกรู้จักชื่อแล้วจ้ะพี่น้องจ้า รู้จักชื่อแล้วค่ะ ความขี้ดื้อของเพิ่นจ้า มีเบล <laughs> มีเบล มีเบล เอา เขาอู้ให้แม่เบิ่งนะ เขาอู้เร็วๆ เอา โอเค เอา เอา ออกมา มีเบล มีเบล จ้า มันเหมือนลิงหรือเปล่าเนี่ยฮะ มีเบล กำลังคันแข้วค่ะพี่น้อง กำลังคันแข้วจ้า มีเบล มีเบล มีเบลจ๋า นะ อย่ากัด อย่ากัด มันจะขาด น้องมีเบล กำลังคันแข้วเด้อพี่น้อง เอ้ย เอ้ย มีเบล ทำอะไร ฮะ ตีได้นี่ ตีได้นี่ มีเบล เอา เอา <laughs> จ้าเอ๋ จ้าเอ๋ น้อง น้องมีเบลจ๋า โอ้ บ่สน บ่สน แม่ แม่เอิ้นบ่สน จะไปไหนต่อ <laughs> เอา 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 เบิ่งแน่พี่น้อง ความขี้ดื้อของเพิ่นนะพี่น้องจ๋า น่ารัก น่าชัง ขี้ดื้ออีก ร้าน ทำอะไรนะลูก น้องมีเบล นี่แหละค่ะพี่น้องจ๋า ความน่ารักของเด็กน้อย มีเบล มีเบล เอ้ย เขินด้วย มีเขินด้วย เออ ดูซิพี่น้อง ขึ้นไปเร็วมากเลยค่ะ มีเบลลงมา มีเบล มีเบลจ๋า มีเบล มีเบลขา มีเบล ดูซิพี่น้อง เบิ่งแน่จ้าพี่น้องจ๋า ความขี้ดื้อของเพิ่นจ้าพี่น้อง เบิ่งแน่ค่ะ พี่น้องคะ จ้าเอ๋ จ้าเอ๋ <laughs> น่ารักไหมคะ ดูสิ <laughs> นี่แหละค่ะ ความขี้ดื้อของน้องมีเบลจ้าพี่น้อง เจ๊ฟ้าก็อัปเดตให้กับพี่น้องเฮาได้เบิ่งกัน แฟนเพจได้เบิ่งกันเนาะจ้า อันนี้เพิ่นเล่นอยู่ในคอนโดนะคะพี่น้อง คอนโดน้องให้เขาฉลาดนะคะพี่น้องจ้า กะขี้ดื้อประมาณนี้แหละพี่น้องเอ๋ย เบิ่งเอาเด้อจ้า ความขี้ดื้อของน้องมีเบลค่ะ มีเบลจ้า มีเบล มีเบล มองกล้องหน่อย ไม่มองอีก เฉย ดูสิ มีเบล กำลังดื้อค่ะพี่น้อง